Memories. Da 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 da. We must hold the payloads momentum. I crafted my own arrows. Hello. Each one a meditation. The We're in for a smooth ride, right? Right. นะเบิร์ดผมเต็มสูบเลยดี่ยเพื่อนช่วย cao bao chút sạch Tao nọ Thế là mày được quá chút chút. Once again, I set forth. Thank you. đặc không 啊，十九万，你还差的。

Soul. watch out for that enemy. The, the dragon question. will never be sated. โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยี Mega ่งปีนไม่ติดด้วยเป็นไรอ่ะเกมอ่ะเกมเป็นไรอ่ะน้องเกมคยะเป็นอะไรคือการปีนไม่ติด

เอาอะไรเหี้ยก็ปี้จีนแดง,นะม,งมันเป็นคอมเดียวกันรีบเล่นไปเราจะทำไงออกไปจากตรงนี้ได้ครับรีบเล่นป้ายครับบารีรีบเล่น,ป,าาลนป้าย Sides. <laughs> Prepare to attack. Select your hero. All I have left. I do not wish to be feared, but to be left alone. None, Nina, A Night mission brings back memories. Hey there, Moira. How have you been? Busier than you, I assume. I <laughs> missed you too. You look great, by the way. Same saccharine tongue, same empty head. มึงก็รีบเกินแบบเอ้ยไม่ภาพมันงงนว่ะ มันจะฟาดใหดช็อตเลยไปรถดึงไปให้โดนมาก่อนเลยดึง้อดเลย ฮ่านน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 คนเอากูตายแล้วเนี่ยดูจากรูปที่ใส่มาโอ้มันยิงอะไรกันน้อง ผมจะไปาลาดตรด,ดังป้าไปาลาด,ดบีป่ะปะป่ะโ้ยเซ้นรอร่ะ

ผมแม่งผมตกใจจริงด้วยแบบผมตกใจจริงด้วยตอนที่แบบเฮ้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยโอริซ่าไม่เป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตผมนะฮะเล่นตัวอะไรผมก็กลัวแม่งอ่ะแบบฆ่าย,ยากจากัง <c oughs> Have you enjoyed your time away with the fairies, Doctor They do make lovely conversation. I am grateful. Right. I think yes. I haven't had any real competition at the range lately. There are plenty of moving targets on the battlefield. I'll take that as a no. Hello. Bring the payload to a stop. We I must understand. halt the payload's momentum. Hello. 4, 3, 2, โอ้พี่โดย้ายเข้าเห็นผมก่อนโอ้โโลบไปหนโลบไม่ดี ไปไหนวะไม่ได้ครับเมื่อกี้เมื่อกี้กระโดดตัดหน้าผมต้องหาโพซิชันของวิโดให้เจอเออเกินไปน้องเกินไปน้องเกินไปน้องยังไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนเป็นฮันโซแล้วรักหมดแตกไหลใจเย็น คุยผมเห็นตัวก่อนแล้วเขาก็คุยผมเห็นตัวก่อนแล้วเขาก็พี่ผมอีกทีไม่ค่อยทีเท่าไหร่จริง,รงานายฮันโซ่จะให้เพื่อนชมอ่ะเขนินนิดมั้ยเนี่ย จริงดั๊ o ชูกูอิมใจชื้นเลยเล่นดีเพสแล้วแบบเพื่อนชมเนี่ยเวลาผมเล่นแทงผมอยากให้ทีมเข้าใจนะว่าเวลาเล่นน่ะคุณยึดโพสิชันได้อ่ะมันแม่งมีผลกับลูกเกมเยอะนะครับ Experiments. There is no honor in what you do. Shimada, where do I know that name from? Oh, that's right. The family of criminals. Thank you. Four, three, two, and you're at people, have bad. โ้แรงมากนะไ็จะกินไวรัสอย่างเดียวเป็นร้อยล้เลือด มันไม่เดินเลยว่ะว่าต่ออ๋อแคบเฮนคือยังไงมันไม่ใช่ตัวล้วงะครับไม่เขาจูบผมว่ะเนี่ยแบบ มันค่อนข้างดิฟเฟอเรนต์น่ะเวลาแบบคุณเล่นอ่าแ,แท็กๆ่ะเฮียแล้วแบบเขาโฟกัสผมหลายตัวเยอะ <c oughs> นะเฮียเฮียตลกกว่าเมันเป็นตลกไงพูดว่าคุณว่ามันตลกเปล่า ตลกสัตว์เลยออ